สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KENNOVELS STUDIO ที่นี่คือแหล่งรวมความสนุกตื่นเต้นและจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด เรานำเสนอนิยายแฟนตาซีสุดเข้มข้นที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งเวทมนต์การต่อสู้และสุดยอดวิชาสัตว์เทพ และการผจญภัยสุดอลังการเนื้อเรื่องของเราเต็มไปด้วยความลับที่รอการเปิดเผยตัวละครสุดแกร่งที่คุณจะหลงรักโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยจินตนาการอย่าพลาดทุกความมัน กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆ ที่จะมาเติมเต็มแรงบันดาลใจและความสนุกในทุกวันของคุณ ขอบคุณที่สนับสนุน KENNOVELS STUDIO ความเดิมตอนที่แล้ว อวิ่นเซียวหยางยืนนิ่งไปสักครู่เขารู้สึกถึงพลังที่เคลื่อนไหวภายในตัวเขาเริ่มตระหนักว่าการต่อสู้ที่แท้จริงยังไม่เริ่มต้น และการเดินทางของเขากำลังจะนำไปสู่การค้นหาความหมายที่แท้จริงของพลังนี้ ตอนที่ 8 การฝึกฝนมังกรตื่นรู้ อวิ่นเซียวหยางยืนอยู่กลางห้องฝึกรู้สึกถึงพลังที่กำลังตื่นขึ้นภายในตัวเขาพลังที่เคยหลับไหลมานานหลายปี ตอนนี้กำลังไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายของเขาอย่างรุนแรงราวกับมังกรที่กำลังลืมตาขึ้นจากการนอนหลับยาวนาน ชายชรามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เจ้ารู้สึกถึงมันใช่ไหม นั่นคือพลังที่เป็นของเจ้าพลังนี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่เจ้าต้องควบคุมแต่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเจ้าเอง อวิ่นเซียวหยางพยักหน้าอย่างเชื่องช้าเขารู้สึกถึงความร้อนที่เริ่มแผ่ขยายไปทั่วร่างกายความรู้สึกนี้ทำให้เขารู้สึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็มีความกลัวบางอย่างซ่อนอยู่ในใจ ข้ากลัวว่าข้าจะควบคุมมันไม่ได้ อวิ่นเซียวหยางกล่าวเสียงต่ำ ชายชราขยับเข้าใกล้และวางมือบนไหล่ของเขา เจ้าต้องเชื่อในตัวเองพลังนี้ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นเครื่องมือที่เจ้าจะใช้ในการปกป้องโลกนี้เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกให้ตื่นขึ้น และใช้พลังนี้เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อวิ่นเซียวหยางก้มหน้าลงรู้สึกถึงน้ำหนักของคำพูดนั้นมันไม่ใช่แค่การฝึกฝนพลังเพื่อเอาชนะศัตรูแต่การตื่นขึ้นของพลังในตัวเขาหมายถึงการยอมรับการเป็นผู้นำและการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ชายชรามองไปที่แท่นหินที่อยู่กลางห้องก่อนจะหันมามองเขาอีกครั้ง เจ้าต้องเข้าใจพลังนี้ไม่เพียงแค่ด้วยจิตใจแต่ด้วยจิตวิญญาณเจ้าจะต้องฝึกการเชื่อมโยงมันกับความเป็นตัวของเจ้าจริงๆ เมื่อเจ้าทำได้แล้วพลังนี้จะไม่ใช่แค่เครื่องมือในการต่อสู้แต่มันจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเจ้า ชายชราพูดต่อ ตอนนี้ข้าจะให้เจ้าฝึกท่าที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยให้เจ้าควบคุมพลังนี้ได้อย่างสมบูรณ์และทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเจ้า ทันใดนั้นชายชรายกมือขึ้น และเริ่มเคลื่อนไหวตามท่าทางที่เต็มไปด้วยความสง่างามเขาเริ่มแสดงท่าลมปราณที่มีลักษณะพิเศษและเต็มไปด้วยพลังที่ไหลไปตามเส้นทางลมปราณในร่างกาย เจ้าต้องทำตามท่านี้ ชายชรากล่าวทุกการเคลื่อนไหวจะช่วยให้เจ้าควบคุมพลังที่ไหลในตัวเจ้า อวิ่นเซียวหยางตั้งสมาธิและเริ่มทำตามท่าทางของชายชราโดยเริ่มจากการเคลื่อนไหวช้าๆ แต่เมื่อพลังเริ่มไหลผ่านร่างกายเขากลับรู้สึกถึงความร้อนแรงที่ท่วมท้นเขารู้ว่าเขาต้องเรียนรู้ที่จะทำให้มันสมดุลไม่ให้มันไหลออกไปเกินขีดจำกัด เมื่อเขาฝึกตามท่าที่ชายชราสอนพลังที่อยู่ในตัวเขาก็เริ่มมีความสมดุลมากขึ้นแสงสีทองเริ่มปรากฏออกมาจากร่างกายของเขาอย่างอ่อนโยนแต่ยังคงมีความเข้มข้นซ่อนอยู่ข้างใน ดีมาก ชายชรากล่าว เจ้าเริ่มทำได้ดีขึ้นพลังที่ไหลในตัวเจ้าจะค่อยๆกลายเป็นธรรมชาติ เมื่อเจ้าฝึกฝนมันจนเชี่ยวชาญมันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เจ้าปกป้องทุกสิ่งที่เจ้ารัก อวิ่นเซียวหยางหันไปมองชายชราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าจะฝึกจนสามารถควบคุมพลังนี้ให้ได้ ชายชราหัวเราะเบาๆ เจ้ากำลังเริ่มเข้าใจแล้วข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำได้ ตอนที่ 9 การตื่นรู้ของมังกรที่หลับไหล ในถ้ำลึกใต้ดินที่แสงเพียงบางเบาจากหินส่องมาอวิ่นเซียวหยางนั่งขัดสมาธิกลางห้องฝึกฝนลมปราณตามที่ชายชราแนะนำเขารู้สึกถึงพลังที่ค่อยๆไหลเวียนในร่างกายเหมือนมังกรที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหลอย่างยาวนานแต่ความร้อนและความเย็นที่สลับกันในร่างกายทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในตัวเขา การเดินลมปราณในครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหนๆเขาสามารถรู้สึกถึงพลังที่เชื่อมต่อกันจากภายในร่างกายผ่านเส้นลมปราณที่เขาฝึกฝนอย่างยาวนานแต่ตอนนี้มันต่างออกไปมันไม่ใช่แค่พลังธรรมดาแต่มันคือพลังที่เชื่อมโยงกับสายเลือดของเขาพลังที่มังกรในตัวเขากำลังตื่นขึ้นชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆมองการฝึกของเขาอย่างตั้งใจก่อนจะพูดขึ้นเสียงต่ำดีมากเจ้ากำลังเข้าใกล้การปลุกพลังที่แท้จริงเจ้ารู้สึกถึงมันแล้วใช่ไหมอวิ่นเซียวหยางเปิดตาและหันไปมองชายชราเขารู้สึกถึงพลังที่เชื่อมโยงกับตัวเขามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ข้ารู้สึกถึงมันแต่มันยังมีบางสิ่งที่ข้าควบคุมไม่ได้ชายชรายิ้มและยิ้มอย่างเข้าใจนั่นคือพลังของมังกรที่หลับไหลในตัวเจ้าเมื่อเจ้าสามารถควบคุมมันได้พลังนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าจริงๆแต่เจ้าจะต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยให้มันไหลออกมาอย่างมีระเบียบไม่ใช่ด้วยความกลัวหรือความลังเลทันใดนั้นชายชรากวาดมือไปในอากาศและสร้างกระแสพลังที่มีความแรงออกมา พลังนั้นแผ่กระจายไปทั่วทั้งถ้ำจนทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนแต่ไม่ถึงกับทำลายอะไรชายชราหันมามองอวิ่นเซียวหยางเจ้าจะต้องสามารถควบคุมพลังนี้เมื่อมันถูกปลดปล่อยออกมาถ้าเจ้าปล่อยให้มันไหลออกมาอย่างไร้ทิศทางมันอาจทำลายทุกสิ่งได้อวิ่นเซียวหยางสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งเขารู้ว่าเขาต้องทำให้พลังนี้กลายเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ไม่ใช่แค่ทำลายล้างไปโดยไม่รู้ตัวเขากลับมามุ่งมั่นและเริ่มฝึกฝนอีกครั้งคราวนี้เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนเขาจะต้องทำให้พลังนี้เป็นธรรมชาติในตัวเขา แต่การฝึกฝนครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งก่อนในขณะที่พลังมังกรเริ่มไหลในตัวเขาอวิ่นเซียวหยางสามารถสัมผัสได้ถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างเขากับพลังนั้นทุกครั้งที่เขาหายใจพลังมังกรก็เคลื่อนไหวตามไปอย่างมีระเบียบและสงบความรู้สึกนั้นทำให้เขารู้สึกเชื่อมโยงกับสายเลือดของราชามังกรในตัวเขาเมื่อพลังนั้นเริ่มไหลไปอย่างสมดุลชายชราพยักหน้าและยิ้มตอนนี้เจ้ากำลังตื่นรู้พลังที่อยู่ในตัวเจ้าไม่ใช่แค่พลังที่มาจากภายนอกแต่มันคือส่วนหนึ่งของตัวเจ้าเมื่อเจ้ารู้จักมัน เจ้าจะสามารถใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ อวิ่นเซียวหยางยิ้มออกมาได้บ้างเขารู้ว่าเขายังมีทางอีกยาวไกลในการควบคุมพลังนี้ แต่เขาก็มั่นใจว่าทุกก้าวที่เขาฝึกฝนไปเขากำลังเข้าใกล้การควบคุมพลังที่ยิ่งใหญ่และการต่อสู้ที่ต้องเผชิญในอนาคต ชายชรามองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจดีมาก เจ้าทำได้ดีถึงเวลาที่เจ้าต้องเตรียมตัวสำหรับการทดสอบครั้งสำคัญที่จะมาถึงการต่อสู้ครั้งแรกของเจ้าไม่เพียงแต่จะเป็นการพิสูจน์พลังที่เจ้าเรียนรู้แต่ยังเป็นการพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าเอง อวิ่นเซียวหยางยืนนิ่งไปสักครู่ก่อนจะพูดด้วยความมั่นใจข้าพร้อมแล้วข้าจะใช้พลังนี้เพื่อหยุดยั้งลัทธิเงาและปกป้องทุกสิ่งที่ข้ารัก ก่อนที่จะเริ่มการฝึกฝนวิชายุทธมังกรสวรรค์เก้านภาในห้องศิลามังกรอวิ่นเซียวหยางต้องผ่านขั้นตอนสำคัญในการเตรียมตัวเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและจิตใจการเตรียมตัวเหล่านี้มีผลต่อการฝึกฝนวิชาที่เขาจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะควบคุมพลังมังกรในตัวได้อย่างสมบูรณ์ ตอนที่ 10 การอาบน้ำว่าน108และการดื่มน้ำทิพย์ทะลวงไขกระดูก ชายชราพาอวิ่นเซียวหยางไปยังห้องยาซึ่งมีบ่อสมุนไพรขนาดใหญ่มีกลิ่นหอมอ่อนๆที่เต็มไปด้วยน้ำทิพย์ที่แสนบริสุทธิ์และสมุนไพรที่มีพลังในการฟื้นฟูร่างกายชายชรากล่าวว่าการฝึกฝนที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้พลังที่มหาศาลและเพื่อให้เจ้าสามารถควบคุมพลังมังกรได้ต้องเริ่มจากการเตรียมร่างกายให้พร้อมการอาบน้ำว่าน108และดื่มน้ำทิพย์ผสมสมุนไพรนี้จะช่วยทำให้เจ้ามีพลังในการฝึกฝนมากขึ้น ชายชรากล่าวว่าสมุนไพรที่อยู่ในบ่อแห่งนี้จะช่วยเสริมพลังในร่างกายของเจ้าการอาบน้ำนี้เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญในการล้างพลังลบและเติมเต็มพลังใหม่ให้กับร่างกายเจ้าจะต้องแช่น้ำในบ่อนี้เป็นเวลา7วันเพื่อให้สมุนไพรซึมเข้าสู่ผิวหนังและร่างกายของเจ้าอวิ่นเซียวหยางพยักหน้าเขาถอดเสื้อออกเผยให้เห็นร่างกายที่กำยำแข็งแรงมีปานมังกรสีทองที่หน้าอกซ้ายเขาก้าวเท้าลงไปในบ่อช้าๆและค่อยนั่งลงทำสมาธิชายชราเตรียมน้ำสมุนไพรที่ผสมกับน้ำทิพย์ให้เขาดื่มเพื่อเสริมพลังชีวิตและฟื้นฟูร่างกายน้ำนี้จะถูกดื่มคู่กับการอาบน้ำว่าน108เพื่อให้ร่างกายของเขาได้รับทั้งการฟื้นฟูจากภายในและภายนอกชายชรากล่าวเจ้าจะต้องดื่มน้ำทิพย์นี้พร้อมกับแช่ตัวในน้ำว่าน108ทุกอย่างต้องทำไปพร้อมกันการเชื่อมต่อระหว่างการดื่มน้ำสมุนไพรและการแช่น้ำจะช่วยเสริมพลังภายในของเจ้าให้แข็งแกร่งขึ้นและพร้อมสำหรับการฝึกฝนวิชามังกรสวรรค์เก้านภาอวิ่นเซียวหยางจึงเริ่มดื่มน้ำทิพย์ซึ่งมีรสชาติหวานหอมกลิ่นสมุนไพรที่หอมลอยขึ้นมาจากน้ำทำให้เขารู้สึกถึงความสงบภายในจิตใจเมื่อดื่มเข้าไปน้ำทิพย์ทำให้เขารู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เพิ่มความรู้สึกสดชื่นและพลังชีวิตที่กระปรี้กระเปร่า ตอนที่ 11 การฝึกยุทธมังกรสวรรค์เก้านภาหลังจากผ่านการอาบน้ำว่าน108และน้ำทิพย์ทะลวงไขกระดูกอวิ่นเซียวหยางรู้สึกถึงความสดชื่นและพลังชีวิตที่กลับคืนมาเขาเดินเข้าไปในห้องศิลามังกรซึ่งเต็มไปด้วยเสาหินขนาดใหญ่ที่มีอักษรโบราณสลักไว้อักษรเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของพลังมังกรที่ยิ่งใหญ่และโบราณราวกับว่าพลังของมังกรกำลังเฝ้าดูการฝึกของเขาอยู่ในห้องนี้เขาจะต้องฝึกวิชายุทธมังกรสวรรค์เก้านภาซึ่งจะทดสอบความแข็งแกร่งทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ โดยในแต่ละท่ามังกรที่เขาฝึกเขาจะต้องเชื่อมโยงพลังมังกรกับจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวโดยไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลเข้ามาขัดขวาง การฝึกฝนครั้งนี้จะเป็นการทดสอบที่สำคัญที่สุดของเขา โดยผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมพลังมังกรในตัวและการควบคุมจิตใจให้พร้อมสำหรับการรับมือกับพลังมหาศาลที่กำลังจะปลดปล่อยออกมา ที่นี่คือที่ที่เจ้าจะต้องฝึกวิชายุทธมังกรสวรรค์เก้านภาชายชรากล่าว เจ้าจะต้องฝึกฝนด้วยตัวเองในห้องนี้เป็นเวลา3 เดือนการฝึกฝนจะท้าทายทั้งร่างกายและจิตใจพลังมังกรในตัวเจ้าจะค่อยๆเติบโตขึ้นจากการฝึกนี้แต่ผลลัพธ์สุดท้ายขึ้นอยู่กับความอดทนและจิตใจของเจ้าว่าจะสามารถควบคุมมันได้หรือไม่ ในห้องนี้มีน้ำและผลไม้ที่สามารถกินดื่มได้เพื่อประทังชีวิตระหว่างการฝึกอวินเซียวหยางจะไม่สามารถออกจากห้องนี้ได้จนกว่าจะครบ3 เดือนการฝึกจะทดสอบทั้งความสามารถในการควบคุมพลังมังกรและการรักษาสมดุลระหว่างจิตใจและพลังที่ไหลผ่านร่างกาย การฝึกสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าเองความอดทนและความสามารถในการควบคุมจิตใจคือกุญแจที่จะทำให้เจ้าผ่านพ้นการทดสอบนี้ได้ชายชรากล่าวก่อนที่จะเดินออกจากห้องหลังจาก3 เดือนข้าจะมารับเจ้าอวินเซียวหยางยืนมองรอบๆห้องท่ามกลางเสาหินขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยอักษรโบราณเขารู้สึกถึงพลังที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่อยู่ในอากาศเขารู้ว่าเขาต้องใช้เวลานี้ในการฝึกฝนและควบคุมพลังมังกรในตัวเขาให้สมบูรณ์ ตอนที่ 12 การฝึกวิชามังกรสวรรค์เก้านภาท่ามังกรสวรรค์ทะยานฟ้าในห้องศิลามังกรที่มืดและเต็มไปด้วยเสาหินขนาดใหญ่อวินเซียวหยางยืนอยู่กลางห้องเขาพร้อมที่จะฝึกท่ามังกรสวรรค์ทะยานฟ้าซึ่งเป็นวิชาที่เน้นความเร็วและการหลบหลีกอย่างเชี่ยวชาญท่านี้ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วแต่ยังเป็นการฝึกการใช้พลังมังกรในตัวให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวท่ามังกรสวรรค์ทะยานฟ้าอวินเซียวหยางเริ่มฝึกโดยการยืนตรงโดยใช้ปลายเท้าขาข้างหนึ่งยกขึ้นตั้งฉากและอีกข้างเหยียบพื้นอย่างมั่นคงมือทั้งสองข้างยกขึ้นไพล่ไปข้างหลังเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็เคลื่อนไหวไปทางซ้ายและขวาอย่างรวดเร็วเหมือนการปรับจังหวะการเคลื่อนที่ให้พร้อมสำหรับการทะยานขึ้นปรากฏเป็นเงามังกรสีทองทะยานที่สง่างามทันใดนั้นร่างจำแลงมังกรสีทองเริ่มปรากฏขึ้นจากเสาหินการเคลื่อนไหวของมังกรสีทองสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของอวินเซียวหยางในท่าทางต่างๆท่ามังกรสวรรค์ทะยานฟ้านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เขาเคลื่อนไหวได้เร็วแต่ยังช่วยให้เขาหลบหลีกการโจมตีจากทุกทิศทางได้ทันที อวินเซียวหยางเริ่มเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวของเขาในขณะที่เขาฝึกท่านี้ร่างจำแลงมังกรสีทองพุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วการเคลื่อนไหวของมันทำให้เขารู้สึกถึงพลังที่มีอยู่ในตัวพร้อมกับความรู้สึกว่าเขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระในอากาศข้าเริ่มรู้สึกแล้วอวินเซียวหยางพูดเบาๆเมื่อร่างกายของเขารู้สึกถึงการควบคุมที่ดีขึ้นและในที่สุดเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและทะยานขึ้นไปในอากาศท่ามังกรสวรรค์ทะยานฟ้าเริ่มแสดงผลชัดเจนเขาพุ่งขึ้นไปกลางอากาศและหยุดลอยตัวอยู่ในท่าที่สง่างามและมั่นคง ขณะนั้นเขารู้สึกถึงพลังมังกรที่ค่อยๆไหลผ่านร่างกายของเขามันทำให้เขามั่นใจในตัวเองมากขึ้น และรู้สึกถึงความเบาและคล่องแคล่วเหมือนมังกรที่บินไปในอากาศ อวิ่นเซียวหยางโห่ร้องด้วยความดีใจเขาไม่ได้เพียงแค่ทะยานขึ้นไปแต่เขาสามารถหยุดลอยตัวกลางอากาศได้สำเร็จหลังจากที่เขาลอยตัวสูงขึ้นไปในอากาศแล้วเขาค่อยๆลดความเร็วและเริ่มควบคุมการเคลื่อนไหวให้ช้าลงก่อนที่จะลอยตัวลงมาที่พื้นอย่างนุ่มนวล การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนถึงความเข้าใจในท่ามังกรสวรรค์ทะยานฟ้าการควบคุมพลังมังกรและจิตใจให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและรวดเร็วซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาหลบหลีกการโจมตีได้แต่ยังสามารถใช้มันในการโจมตีหรือเคลื่อนไหวในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ โปรดติดตามตอนต่อไป